วันนี้เราจะไปกันที่เกาะสมุย
บอกเลยว่ามีทั้งกิน
อืม
มีถ่ายรูป
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมทำเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าจะกินอะไรดี
อืมเป็นไง อย่างนี้
ให้ทุกคนนะคะติดตามความสนุกของพวกเราตลอดทั้งทริปเลยค่ะ
แน่นอนว่าสนุกมากๆแน่นอน